คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงแตงโมครับหลายๆ คนจะนึกถึงแตงโมบ้านทุ่งอ่าวนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งผลิตแล้วก็ปลูกแตงโมนะครับที่มีคุณภาพที่ผ่านมาเนี่ยหลายภาคส่วนนะครับก็เข้าไปส่งเสริมเพื่อที่จะให้เกษตรกรปลูกแตงโมได้อย่างปลอดภัยมีการออก QR code นะครับเพื่อที่จะรับประกันคุณภาพสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคครับ
พื้นที่กว่า 16 ไร่ที่เห็นอยู่นี้ เป็นพื้นที่ที่ใช้ปลูกแตงโมของนายชัยณรงค์ชัยนาเคน เกษตรกรผู้ปลูกแตงโมบ้านทุ่งอ่าว ตำบลศรีวิชัย อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ปลูกกันในช่วงหน้าร้อน เนื่องจากเป็นพืชระยะสั้น จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ที่เป็นดินเหนียว และมีน้ำทะเลหนุนมาผสมกับน้ำจืด จากระบบชลประทานทำให้น้ำเป็นน้ำกร่อย จึงทำให้แตงโมมีรสชาติหวาน จนกลายเป็นแหล่งแตงโมที่ได้รับความนิยมจากประชาชนทั่วไป หาซื้อไปรับประทาน เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับร่างกาย
แตงโมครับทุ่งอ่าวเป็นดินร่องน้ำ เป็นน้ำเค็มคือน้ำเค็มน้ำจืดแล้วก็มา แตงก็มีความหวานมากกว่าที่อื่น เพราะเป็นดินร่องน้ำการดูแลก็ยากคือก็ยากมากครับแต่ว่า ก็ดูแลเอาใจใส่ใส่ปุ๋ยดูน้ำเลยครับฉีด หญ้ากำจัดโน่นอะไรแบบนี้ครับ แต่ก็ไม่ยากเท่าไร เพราะเวลาน้อย65 วันครับ
จุดเด่นของแตงโมบ้านทุ่งอ่าว คือแตงโมจะหวาน แดง กรอบ บริโภคได้ถึงเปลือกกันเลยทีเดียว โดยในช่วงหน้าแล้ง เกษตรกรจะนิยมปลูกแตงโมเป็นจำนวนมาก เฉลี่ยรายละ 10-20 ไร่ ใช้เวลาปลูกเพียง 65 วันเท่านั้น ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ โดยจะมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามารับซื้อถึงที่กิโลกรัมละ 18 บาท และไปขายต่อในท้องตลาดกิโลกรัมละ 20-30 บาท รายได้ต่อรายในการเก็บเกี่ยวต่อครั้ง ได้ประมาณ 70,000 ถึง 100,000 บาท
รายได้ต่อปีครับดีครับแตงโมก็ ถ้าว่าแตงโมสมบูรณ์ดีสวยดี ก็ตกรายประมาณ 70,000 ถึง 100,000 บาทครับ โอ้แตงโมทุ่งอ่าวครับมี QR code ครับ การันตีแล้วครับ มี QR code สแกนได้เลยครับมีชื่อเจ้าของสวนให้รับรอง แต่ถ้าว่าไม่จ่ายก็ถ้าว่าสแกนไม่ขึ้นคือไม่จ่ายครับ
ที่สำคัญก่อนซื้อ โปรดสังเกตสติกเกอร์ QR Code เป็นการโฆษณาสินค้าติดที่ผลแตงโม เพื่อระบุว่าแตงโมผลนี้มาจากสวนใคร ซึ่งเมื่อใช้แอปพลิเคชัน LINE ในมือถือสแกน QR Code แล้ว ก็จะพบใบประกาศและรูปเจ้าของสวน ที่รับรองว่าแตงโมของสวนนี้ปลอดสารพิษ 100% ถือการันตีได้ทั้งความอร่อย ดีต่อสุขภาพ และเป็นแตงโมของแท้ปลอมแปลงไม่ได้ มีความปลอดภัย ไม่มีสารเคมีตกค้างเกินค่ามาตรฐาน ตรวจรับรองโดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ และนักวิชาการเกษตร มีการพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานแตงโม สู่มาตรฐาน GAP จากนักวิชาการเกษตร สามารถการันตีความปลอดภัยเพิ่มอีกระดับหนึ่ง ผ่านการยอมรับระดับกระทรวงการเกษตร และสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดี ว่าจะได้ทานแตงโมบ้านทุ่งอ่าว อร่อยและปลอดภัย ทีมข่าว NBT สุราษฎร์ธานี รายงาน